สวัสดีครับทุกท่านมาเจออาจารย์โชว์นะครับในช่วง เย็นๆหน่อยนะครับ ก็ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็ค่ำแล้วนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าแดดประเทศไทยนี่จะสุดยอดซะเหลือเกิน โดยเฉพาะที่บ้านนะครับไม่ทราบว่าบ้านท่าน เป็นยังไงกันบ้างแดดแต่ละจังหวัดนะครับ รีวิวแดดแต่ละจังหวัดมาหน่อย โอ้โหแต่ ใครอยู่กรุงเทพนะครับ น่าจะแตะที่40องศาหรือเปล่าภาคกลางเป็นไงบ้าง ภาคอีสานภาคเหนือก็ร้อนไม่แพ้กันครับ โอ้ปีนี้ร้อนร้อนรุ่มมาก แล้วก็วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ กระแสข่าวปรับครม.โดยที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็คือ เหมือนจะมีแวบๆมาเกี่ยวกับ ประชาธิปัตย์ ว่าจะ ถูกดึงร่วมไหม หรือว่าเป็นแค่ข่าวแก้เกี้ยวนะครับ ไว้เผื่อว่าต่อรองกับลุงป้อมหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นนี้กันหน่อยนะทักทายทุกท่านนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ ขอคนละหนึ่งแชร์ครับ สวัสดีทุกท่านเลยสวัสดีคุณจรนะครับสโนนะครับสวัสดีครับผม ท่านใดมาแล้วทักทายกันได้นะครับว่าแดดที่บ้านท่านเป็นยังไงบ้าง <laughs> ดูจากหน้าผมเนี่ย ไปลุยแดดปะ1 สัปดาห์เต็มๆครับไปช่วยกีฬาอบต.ไปดูกิจกรรมต่างๆสนุกสนานนะครับ นี่ครับ ผลของแดดนะครับ ชัดเจนครับ แดด เต็มๆแล้วดูหน้ากับคอสิครับ ถูกเผาอย่าง สุดๆเลยนะครับ โอเคครับวันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องประชาธิปัตย์นะครับ พรรคประชาธิปัตย์นี้ ตอนแรก ก็มีกระแสข่าวหนาหูพอสมควร ตั้งแต่ต้นปีแล้วแหละ เพราะว่าในช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยเกิดเหตุการณ์ ช็อกวงการแต่ตามจริงแล้วเนี่ยผมก็บอกนะครับว่าประชาธิปัตย์แบ่งกันเป็น2กลุ่ม แบ่งกันเป็น2กลุ่มกลุ่มหนึ่งฉีกออกไปทางคุณฝั่งคุณชวนซึ่งไม่ชวนอภิสิทธิ์กลุ่มนี้เขาก็ยังจะเป็นทีมเดียวกันคุณจุรินทร์ก็เป็นทีมเดียวกัน ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคุณเฉลิมชัยนะครับที่กลุ่มกวนที่ยกมือสนับสนุน นายกก็คือนายกเศรษฐาทวีสินก็เป็นกลุ่มกวนนี้ที่ยกมือสนับสนุน ให้ตั้งรัฐบาลนี้สำเร็จขึ้นมา แต่ด้อมส้มก็ไม่กล้าไปแตะ เพราะว่า ดึงเข้ามาร่วมเป็นฝ่ายค้าน ก็ นี่แหละครับเป็นฉากละครฉากหนึ่งเหมือนกัน ก็คือมันเหมือนมันทำให้เราสงสัยอะครับ มันทำให้เราสงสัยแล้วก็ พูดออกมาตามความสงสัยของเราได้เลยว่าสงสัยว่าประชาธิปัตย์เนี่ย ที่ทำการเมืองอยู่ตอนนี้เหมือนจะกำลังที่จะฉีกตัวเองออกจากพรรคหลัก แล้วก็ไปดิวรวมกับ กลุ่มที่เป็นด้อมส้ม สังเกตได้จากพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยที่เคยได้รับชัยชนะที่กรุงเทพมา ได้รับชัยชนะที่ภูเก็ตมาทุกวันนี้ปัจจุบันนี้กลายเป็นของ ด้อมส้มหมดเป็นการเทคะแนนเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลง หรือเปลี่ยนการเปลี่ยนพันธุกรรมหรือไม่หรือท่านคิดว่ายังไงครับ หรือท่านคิดว่ายังไง ผมเองเนี่ยก็มีส่วนนะ มีส่วนกับพรรคด้วย มีส่วนกับพรรคประชาธิปัตย์ด้วย จึงสอบถามนะครับทุกท่านว่ามุมมองระหว่างพรรคประชาธิปัตย์ ที่ปัจจุบันนี้มันมีอะไรแปลกๆซึ่ง เหมือนจะเป็นเกมทะเลาะกันดูคุณอภิสิทธิ์แบบหน้าเคร่งเครียด ถึงขั้นที่บอกว่าจะต้องไปเคลียร์กัน โมโหถึงขั้นนั้นในวันที่เลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่ ก็ยังแปลกใจนะครับว่ากลุ่มคนที่ไปอยู่ฝั่งคุณเฉลิมชัยนั้น รูปแบบแนวความคิดต่างๆนานาเขาฉีกออก จากตัวหลักๆเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ เพราะถ้าเราไล่เลียงดีๆนะครับ ฝั่งคุณจุรินทร์เอ่ยคุณอภิสิทธิ์เอ่ย กลุ่มนี้มีความเชื่อมโยงกับ สุเทพเทือกสุบรรณไหม มีความเชื่อมโยงกับเทพไทยเสนพงษ์ไหม ก็เป็นพวกเดียวกันหรือเปล่า เพราะว่าหลังๆนี้ดูแล้วเนี่ย ไอ้ที่กำลังพยายามที่จะบอกว่าประเทศชาติ จะเจอทางตันอีก ก็แค่ สกัดกั้นคุณทักษิณเท่านั้นเอง ในกลุ่มการเมืองที่ต่อสู้กันทุกวันนี้ มันจะมี การเมืองเนี่ยสองกลุ่มเป็นหลัก คือกลุ่มหนึ่งเชียร์ทักษิณ อีกกลุ่มหนึ่ง โจมตีคุณทักษิณไล่ล่าคุณทักษิณ ใส่ร้ายคุณทักษิณ กล่าวหากล่าวโทษ เขาจึงจะใช้วิธีการไม่เปิดตัวตัวเองหรือเปล่า สมมติว่า กลุ่มเก่าๆอย่าง คุณชวนอย่างเงี้ยอภิสิทธิ์อย่างเงี้ย หรือคุณจุรินทร์อย่างเงี้ย เขาจะไม่เปิดตัวในการชนคุณทักษิณ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเคยสนับสนุน เขาเคยสนับสนุนแล้วเห็นด้วย กับ กลุ่มที่มาทำลายคุณทักษิณ หมายถึงกลุ่มที่ออกมาประท้วง คิดกันคนละแบบ พอประท้วงก็เชื่อมโยงไปถึง หาวิธีการใดๆก็ตาม ในการเปิดประตูเชิญ ให้ทหารยึดอำนาจ แล้วก็ฉลองชัยชนะกัน สองครั้งติดๆเหตุการณ์สองครั้งติดๆครั้งแรกคุณทักษิณจัดการไปด้วยกลุ่มพันธมิตรครั้งที่สอง คุณยิ่งลักษณ์ใช้กปปส.ใช้เทพเทือก ซึ่งมีการอ้างว่าใช้ทุน มากพอสมควรประมาณ1,000 กว่าล้าน ปัจจุบันนี้ คุณได้เห็นแล้วนะครับว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เกี่ยวกับเรื่อง พรรคก้าวไกล นะครับ พยายามที่จะนับองค์ประชุม เกี่ยวกับคาสิโน และก็สถานบันเทิงต่างๆพยายามจะเล่นลิ้น พยายามที่จะหาวิธีการ สกัด ประเด็นนี้ แต่แล้วนะครับ ก็โดนสวนกลับจากฝ่ายรัฐบาล ให้นับองค์ประชุมเป็นรายบุคคล ซึ่งก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านกฎหมายข้อนี้มา ประเด็นนี้ครับ ฟังไว้ให้ดีประเด็นนี้ มันจะเกิดการสร้างราคาให้เหล่าม็อบครับ อ่ะสร้างราคาให้ม็อบยังไง ในเมื่อจะมา ตั้งคาสิโน ใครเสีย ใครได้ ประชาชนได้อยู่แล้วครับ รัฐบาลได้ ถึงจะอ้างว่าเป็นเงินบาปก็ตาม แต่กลุ่มอิทธิพล ไม่ว่าจะเป็นระบบ เล่นผ่านระบบออนไลน์หรือว่าแอบตั้งบ่อนกันเอง กลุ่มที่คุมบ่อนคุมซ่องคุม อื่นๆสถานบันเทิงต่างๆ กลุ่มนี้ ธุรกิจ เป็นรายวัน ซึ่งผลประโยชน์มหาศาล ก็ต้องวัดใจแหละครับว่า ม็อบต่างๆที่กำลังที่ประชุมกันอยู่ตอนนี้ กำลังหาประเด็นอยู่ว่า มอมเมาประชาชน ถ้าตั้งคาสิโนเป็นการพนัน ทำลายศีลธรรมอันดี จะมีใครปลุกม็อบประเด็นนี้ขึ้นมาให้จุดติด แล้วหาทุนสนับสนุนจากเงินสีเทาสีดำทั้งหลายแหละ ซึ่งไอ้พวกกลุ่มเงินสีเทาสีดำเนี่ยต้องลงขันครับ เป็นมาทุกยุค ยุคคุณทักษิณ หวยบนดิน เจ้ามือหวยใต้ดินก็ลงขันปราบยาเสพติด ไอ้พวกที่ค้ายาเสพติดระดับประเทศก็ลงขัน จัดการกับคุณทักษิณ เพื่อให้พวกมันอยู่ได้ นี่แหละครับ หลายๆคนสงสัยว่า ในม็อบเขาอยู่กินกันยังไง มีใครสนับสนุนเหรอ เขาได้เงินได้ทองกันไหม มีคนรวยเป็นกลุ่มๆครับ ส่วนคนไหนที่รับรายวัน ก็ว่ากันไป แต่ตอนนี้ เขากำลังดูสังคมอยู่ครับว่า เขาจะปั่นไอ้พวกเด็กๆด้อมส้ม ปั่นพวกเด็กกลุ่มนี้ให้ออกมาต่อต้านเรื่องเกี่ยวกับคาสิโนหรือไม่ เขากำลังหยั่งเชิงดู ถ้าเด็กกลุ่มนี้บ้าจี้อยากล้มรัฐบาล ใช้ข้ออ้างเรื่องคาสิโน ใช้ข้ออ้างเรื่องเงินดิจิตอล พวกนี้ต้องวิ่งหานายทุนครับ นายทุนกลุ่มนี้จะอยู่เบื้องหลังและช่วย พอช่วยแล้ว เป็นทุนต่างๆให้พวกนี้ขย่มรัฐบาลเพื่อล้มก่อนที่มันจะสายเกินไป แต่ก่อนหน้านั้น มีประเด็นเกี่ยวกับ คล้ายๆว่า เชื่อมประโยชน์กับสีกากี เป็นใครนั้นทุกท่านก็คงจะรู้ดี พนันออนไลน์ กลุ่มนี้จะได้รับผลกระทบไหม ก็มีคนแย่ๆมานะครับว่า โอ้ยต่อให้ตั้งคาสิโนทุกวันนี้เขาก็เล่นกันอยู่แล้วเล่นในออนไลน์ มันต่างกันครับ ประเด็นแรกคือถ้ามีคาสิโนที่ถูกกฎหมาย การได้การเสียมันเกิดขึ้นแน่นอน และถ้าเกิดขึ้นจากรัฐบาล คุณก็สามารถที่จะไม่ต้องกลัวว่าเขาจะโกง คุณเล่นได้ก็คือได้คุณเล่นเสียก็คือเสีย เหมือนหวยบนดิน คุณถูกหวยคุณก็ได้ คุณไม่ถูกคุณก็ไม่ได้ ต่างจากหวยใต้ดินนะครับ หวยใต้ดินน่ะ เจ้ามืออยากจะอั้นตัวไหนมันก็อั้น ดีไม่ดีเราซื้อถูกเยอะๆมันผ่อนจ่ายแล้วมันไม่จ่ายก็มี แล้วจะไปฟ้องร้องกับใครล่ะ เราก้าวข้ามคำว่าเมืองพุทธมาเราก็จะกำลังจะดูนะครับว่าแนวคิดคนรุ่นใหม่เนี่ย สมัยก่อน สนับสนุนนะครับเรื่องคาสิโนเรื่องหวยบนดิน คือคุณทักษิณก็ทำมานะดีทั้งนั้น ปราบปรามยาเสพติดก็เป็นเรื่องดี ซึ่งทุกวันนี้ก็ปราบปรามยาเสพติดค่อนข้างแรงกว่าเดิม ใครที่คิดว่า ทุกวันนี้ ปล่อยให้ยาบ้า เต็มบ้านเต็มเมืองไม่จริงครับ ไอ้พวกนี้อคติล้วนๆพวกนี้ไม่เคยได้อยู่ในวงการที่แบบว่า ไป ดูจริงๆจังๆว่า เขาจับกุม เขากวาดล้างยังไง ยุคนี้จะเป็นยุคกวาดล้างยาเสพติดอีกยุคหนึ่ง พอเริ่มต้น เขาโจมตีเรื่อง5เม็ดอยู่ตอนนี้อยากกลับไป15เม็ดเหมือนเดิม ผมก็แปลกใจ ผมแปลกใจนะครับด้อมส้มมาโจมตี เรื่องเกี่ยวกับ5เม็ด อยากกลับไปใช้15เม็ดตามเดิม15เม็ดน่ะมันเยอะไป เอา5เม็ดนั่นพอดีพองาม แล้วกฎหมายไม่ได้เขียนบอกให้คุณครอบครองนะครับ ไอ้ที่เอาไปบิดเบือน เมื่อไหร่จะฉลาด กฎหมายก็เขียนชัดเจนไม่ได้เขียนระบุให้คุณไปครอบครองยาบ้าคนละ5เม็ดนะ หรือไม่ได้บอกให้คุณไปเสพคนละ5เม็ด เรื่องนี้พูดกัน นานพอสมควร แต่เจตนาในโลกโซเชียล เจตนาที่จะโจมตีทางการเมืองเป็นหลัก จะบอกให้นะครับ วันหนึ่ง คุณจะรู้ตัวว่าตัวเองโง่แค่ไหนที่มาโจมตีเรื่องยาบ้า5เม็ด ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้มัน15เม็ดมึงยังอยู่เฉยๆมึงยังอยู่บ้านแบบปกติ มึงยังใช้ชีวิตปกติได้ ก็งง <coughs> เอาแก้กฎหมายให้โทษมันแรงขึ้นกลับมาโจมตีผมก็แปลกใจ ทำไมไม่ฝากให้สส ที่พวกเองเลือกน่ะ เอาเข้าเป็นกระทู้ถามในสภาสสมันรู้ เอาไปพูดในสภามันก็หน้าแตกสิครับชาวบ้านก็รู้หมดสิครับ ตอนนี้ให้ หลอกให้ชาวบ้านด่ารัฐบาลเล่นสนุกจะตาย ตอนนี้หลอกให้ชาวบ้านโจมตีเข้าใจผิดรัฐบาลเรื่องยาบ้า5 เม็ดสนุกจะตาย เรื่องอะไรจะเอาไปพูดในสภา เรื่องยาบ้า5 เม็ด ก็รู้อยู่ว่ารัฐบาลเขาทำถูก เขาทำดี เอาไปพูดชาวบ้านรู้หมดสิว่ากฎหมายมันเป็นยังไง นี่แหละครับ คือธาตุแท้ของมัน ประเด็นประชาธิปัตย์ จะเข้ามาร่วม รัฐบาลหรือไม่นั้น ไอ้พวกเราเองเนี่ย ก็ได้ข่าวมาเช่นกันนะครับ ได้ข่าวมาเป็น 2-3 เดือนแล้วแหละ แต่ว่ามันยังไม่มีความชัดเจนเท่านั้นเอง หรือออกข่าวมาเพื่อข่มขู่บางพรรคบางกลุ่ม ออกเล่นข่าวนี้เพื่อบอกลุงป้อมหรือเปล่า ป้อมเอ้ยอย่างงอแงให้มากนะป้อม แก่แล้ว อยู่ส่วนแก่ อะไรประมาณนี้หรือเปล่า ส่วนคนที่ออกมาแล้ว ร่าเริง แข็งแรงขึ้น อย่างคุณทักษิณ ก็เริ่มออกงาน พอคุณทักษิณเริ่มออกงาน ไอ้พวกที่ ไม่ชอบไอ้พวกที่อิจฉาริษยา ทั้งหลายแหล่ เริ่มที่จะ ตาร้อน เอาทุกเรื่อง จับเป็นประเด็นทุกเรื่อง โจมตีคุณทักษิณเอาให้มันได้ทุกเรื่อง แต่คุณอย่าลืมนะครับคนอย่างทักษิณ คนนี้ต่างหาก ที่ยิ่งทุบยิ่งโต ตอนคุณทักษิณถูกยึดอำนาจ ประชาชนทั้งประเทศ เขาก็ยังรักยังเคารพอยู่มาจนถึงปัจจุบัน สิ่งดีๆที่คุณทักษิณเขาได้ทำไว้ในอดีต ปัจจุบันนี้ คนที่เขามีสามัญสำนึกเขาก็ยังรักคุณทักษิณอยู่ ขอสุดปังให้คนที่มีสามัญสำนึก ที่ยังคิดถึงคุณทักษิณที่ช่วยเหลือแผ่นดินไทยมาในอดีตหน่อยครับ ไอ้ที่บอกเกิดไม่ทันเรื่องของมึงครับ ไอ้ที่บอกเป็นอดีตแล้วเรื่องของมึงครับ จะไปบอกว่า CEO ที่เขา มีประสบการณ์มีความสามารถ ไม่ดีเท่าไอ้เด็กฝึกงานเมื่อเด็กเมื่อวันซืนเหรอ อันนี้ เราบริหารราชการแผ่นดินนะครับด้อมส้ม ประเทศไทยเรากำลังบริหารราชการแผ่นดินเราไม่ได้ไปประกวดเฟชชี่นะ การเลือกสสการเลือกรัฐบาลมาบริหารแผ่นดินไม่ได้ประกวดเฟชชี่ boy and girl เพราะฉะนั้น ไอ้ที่เขายุยง เหมือนเฟชชี่ อุ้ยหล่ออุ้ยสวย มีประโยชน์อะไรอ่ะ ถ้าจะเอาแบบนั้น ไปเอาสสด้อมส้มนะ ไปเป็นผู้บริหารบริษัทดู ถ้าเข้าไปบริษัทเรียนจบมาใหม่ๆยัดเข้าไปบรรจุเป็น CEO เลยอ่ะ ประสบการณ์ ความสามารถ ความรู้ ผมเชื่อครับ ว่าคนเรียนจบมาใหม่ๆก็มีความรู้เช่นกัน แต่ในการบริหารมันต้องอาศัย ความสามารถ และก็เรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ครับ คุณทักษิณ ทั่วโลกเขายอมรับหมด แต่คนไทยบางกลุ่มนะ กลับมากลัวว่าคุณทักษิณเขาจะกลับมาแล้วมีอำนาจในการบริหารพวกมึงจะอด อ้างว่าคนละยุคแล้ว ยุคข้ามมาถึงนี่แล้วอ้าว และสิ่งที่เขาถูกกระทำมาล่ะ มึงเรียกร้องความยุติธรรมให้คุณทักษิณบ้างหรือเปล่า เพราะเขาถูกกระทำ อย่าข้ามช็อตเลย ไม่แฟร์กับคุณทักษิณครับ มันไม่แฟร์อย่างนี้ และพฤติกรรมพรรคประชาธิปัตย์ที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้ ผมก็ยังดูอยู่นะครับว่าเอ๊ะ หลังจากที่มีการแหกมติพรรคยกมือสนับสนุนนายกเศรษฐาเป็นนายกนั้น เหล่าสสกลุ่มนั้นเขาก็ยังไปอยู่กับสสกลุ่ม อื่นๆแล้วก็เข้าไปร่วมเป็น พรรคร่วมฝ่ายค้านกัน แล้วเขาจะทำงานกันยังไงมันจะเข้าระบบกันไหม เดี๋ยวเราจะพยายามหาข้อมูลนะครับ ว่าที่สุดแล้วเนี่ยจะมีการปรับครม.หรือไม่ กลุ่มของคนที่จะมากับคุณเฉลิมชัยเนี่ย จะเป็นยังไง และสุดท้ายแล้ว อีกกลุ่มหนึ่ง ที่แค้นฝังหุ่นกับคุณทักษิณอย่างเดียว เขาจะรับได้ไหม กับสส ที่เข้ามารวม เป็นพรรคร่วมรัฐบาล แต่ดูแล้วนะครับ ข่าวนี้ อาจจะเป็นแค่ข่าวเพื่อบอกกับ พรรคพลังประชารัฐว่า อย่าเพิ่งงอแงนะลุง ลุงป้อมอย่าเพิ่งงอแง ลุงป้อมอย่าแบบว่าอย่าฟิตเกินไป อย่าอยากที่จะ เป็นนายกจนเกินไปจน คางคกเอามาพูดแล้วเอามาพูดอีกว่า ลุงป้อมอาจจะได้เปลี่ยนตัวเป็นนายกไปเชื่อคางคก ลุง ก็ไม่ใช่คางคกเหรอ ที่มันไปอยู่กับใครแล้ว พังทั้งทีม เข้าบ้านไหน หัวหน้าตายเรียบ สมแล้วแหละ ที่เอาออกจาก คนเสื้อแดงไปโดยเด็ดขาด เอาให้ส้มไปแห่กันต่อ ส้มจะรับ คางคกไปแห่ เอาไปขึ้นวอหรือเอาไปทำอะไรก็เอาไปทำ แล้วแต่เลยนะครับ ใครไม่เอาคางคกเหมือนผม กดหนึ่งมาครับ บอกเลยนะว่าคนเสื้อแดงเขาไม่เอาคางคกแล้ว เอามาทำไมอ่ะ ก็คางคกมันไม่ใช่คนเสื้อแดงแล้ว แล้วมันจิตใจมันไปทางอื่นแล้ว เมื่อคุณทักษิณกลับมา พูดตรงๆภาษาชาวบ้านเขาเรียกหมาหัวเน่าใช่ปะ หรืออย่างไร คุณค่าก็ลดลง เหลือแต่ว่าจะไปรับงานใครต่อ ผมไม่เอาแล้วครับ กับคนที่ชื่อจตุพร ผมไม่เอามาเป็นแกนนำผม ผมไม่ศรัทธาแล้ว และจะไม่มีวันให้อภัยด้วย แต่เขาจะต่อให้เขาแอบอ้าง 99 ศพในการทำมาหากินต่อไปก็แล้วแต่เขา เพราะ 99 ศพนั้น เขาบอกว่าให้หยุดตั้งนานแล้วแต่ไม่ยอมหยุดไม่ยอมเจรจา เป็นบุคคลที่ตัดสินใจจะออกสู้ แล้วเกิดความผิดพลาดขึ้น แต่ตัวเขาเองกลับยังมีชีวิตอยู่ รู้อย่างนี้คางคกน่าจะได้เป็นฮีโร่ น่าจะเป็นหนึ่งในนั้น ไม่น่าจะเอาคนอื่นไปแทนเลย ใช่ไหมครับ99ศพ มันไม่น่าเป็นคนอื่นนะ ถ้าวันนั้น มันเป็นคางคก คุณอาจจะได้กลายเป็นวีรบุรุษในใจคนเสื้อแดงตลอดไปก็ได้นะ อันนี้คือเรื่องจริง โอเคครับวันนี้มาทักทายทุกท่าน รอจับตาดูนะครับว่า ภายในวันที่10นายกจะขับเคลื่อน ได้ความชัดเจนเรื่องเงินดิจิตอลแล้วก็เรื่องอื่นๆจะขับเคลื่อนต่อไป เมื่อเงินงบประมาณผ่านแล้วทุกอย่างจะเดินหน้าต่อไป ต่อให้ ฝ่ายค้าน จะออกมาซักฟอกอะไรเล่นไปเถอะ ไม่มีราคา ไม่ให้ราคา นะเป็นเรื่องปกติแหละมันก็แซะมันก็แหย่ได้ทุกเรื่อง มันจะอยู่เฉยๆช่วยประเทศชาติให้เจริญแบบง่ายๆมันทำไม่เป็น เพราะพวกนี้มันเห็นแก่ตัว มันจะเอาแค่พวกมันเท่านั้นมันจะเอาแค่ผลประโยชน์ของพวกมันเท่านั้น โอเคขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย สำหรับวันนี้อาจารย์โชว์ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ